สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติมีเรื่องวันวาเลนไทน์มาพูดคุยกับพี่น้องอสมกันนะครับ กรมควบคุมโรค แนะนำประชาชนช่วงวันวาเลนไทน์นี้ให้ยึดหลัก newnormal New safesex นะครับชีวิตวิถีใหม่กับเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย โดยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับท่านบอกว่า วิธีการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยมากที่สุดก็คือ การไม่มีเพศสัมพันธ์เลย หรือว่าเลือกใช้วิธีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนะครับ newnormal New safesex ชีวิตวิถีใหม่ การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย มีอะไรบ้างนะครับเรามาฟังกันเลยนะครับ Safe sex is no sex ก็คือเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยคือการไม่มีเพศสัมพันธ์ newnormal safesex ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ นะครับจะได้ปลอดภัย onelove รักเดียวใจเดียวนะครับมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก โดยใช้ถุงยางอนามัย startcondom Save your sex พกอุปกรณ์ป้องกันให้พร้อมตลอดเวลานะครับเช่นถุงยางอนามัยเป็นต้น Testing together หากมีอาการของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ควรรีบไปพบแพทย์ และให้แพทย์ตรวจทันทีนะครับพร้อมทั้งชวนคู่รัก ไปตรวจด้วย นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ในพื้นที่ของหมอชาตินะครับโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับก็คือโรงพยาบาลห้วยราชแล้วก็โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอก็คือโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมก็มีกิจกรรม รักจริงต้องใส่ใจรักปลอดภัยต้องป้องกันนะครับรักเมื่อพร้อม วันวาเลนไทน์ต้องปลอดภัยนะครับร่วมกับทางโรงพยาบาลห้วยราชโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมและก็ชมรม To Be Number One นะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับให้ นักเรียน ได้เรียนรู้กันตามฐานการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานให้ความรู้ฐานให้คำปรึกษา ฐานเจาะเลือด นะครับโดย To Be Number One นะครับเป็นชมรมที่มีความเข้มแข็ง นะครับที่สุดแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอห้วยราชนะครับ เมื่อเข้าเดือนแห่งความรักแล้วนะครับเราก็ต้องมีความรักที่ปลอดภัยมีเซ็กที่ปลอดโรคนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับโรงพยาบาลห้วยราชโรงพยาบาลประจำอำเภอก็ได้ดำเนินการ เชกเช่นเดียวกับในพื้นที่ตำบลในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็จะมีกิจกรรม รักเมื่อพร้อมตรวจเมื่อพร้อมนะครับในคลินิกวัยรุ่นนะครับทุกแห่งในทุกพื้นที่ในทุกตำบลนะครับให้คำปรึกษาและก็แจกถุงยางอนามัยด้วยนะครับเพื่อให้ ผู้ที่มารับการปรึกษา มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะครับดังนั้นหมอชาติก็เลยจะสอบถามพี่น้องอสมว่านะครับพี่น้องอสมนอกจากช่วงนี้จะคัดกรอง นะครับสอดส่องดูแลนะครับก็ มีกิจกรรมเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์อะไรบ้าง เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับวัยรุ่นนะครับ ให้กับ คนในชุมชนให้มีเซ็กอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีเซ็กเมื่อพร้อมนะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เผื่อในพื้นที่หรือว่ามีอสมท่านหนึ่งท่านใดมาอ่านแล้วก็ เอ๊ะ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของตนเองเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราได้นะครับ สำหรับหมอชาตินะครับในช่วงวันวาเลนไทน์นี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็ ไปอยู่เวรปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วก็ไม่ลืมครับทุกเช้า ต้องออกกำลังกายนะครับ ต้องวิ่ง อย่างน้อย หก กิโลเมตรนะครับ วิ่งประมาณ หก กิโลเมตรทุกวันนะครับ เพื่อ ส่งเสริมให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ สร้างภูมิต้านทานโรค นะครับ แล้วก็เป็นการ สร้างนิสัยให้มีการ รักการออกกำลังกายเพื่อการมีสุขภาพที่ดีนะครับ เชิญชวนพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ อากาศดีๆครับก็มาออกกำลังกายกัน พี่น้องอสมครับ อย่าลืมนะครับ หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อเป็นเพื่อนอสมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ และถ้าพี่น้องอสม อยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ